สรุป ชีวิต พอฟังไม่จบแล้วดราม่าร่วมรัดตัดตอนเพื่อให้สั้น ถ้าพูดยาวไปก็บ่นว่ามีแต่น้ำ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพูดคุยกับ ช่องทำ YouTube ด้วยกันนะคะเนาะ ตัวยายจ๋าก็โดนเหมือนกันเหมือนกันทำวิดีโอชีวิตเนาะจริงๆนะคะพี่น้องขาการเล่าถึงชีวิตของคนคนนึงอย่าลืมว่าสามสิบห้าปีสามสิบเก้าปีสี่สิบปี เนาะถ้ามันเป็นเรื่องของเราเรามีเวลาเราก็จะทำมาเป็นตอนเป็นตอนถูกไหม แต่ถ้าเป็นเรื่องของพี่เขาเนี่ยเขาเล่าให้เราฟังก็คือร่วมรัดตัดตอน นะคะยายจ๋าก็ยังเอามาสร้างเรื่องไม่เป็นเนาะ แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องราวที่เรามาคุยก็คือเรื่องร่วมรัดตัดตอนที่เราฟังเราพูดเราคุยแล้วก็มาเล่าหลายๆคนจะสรุปเอาง่ายๆในมุม มองเพียงแค่ด้านลบอย่างเดียวก็เหมือนกับสะใภ้เม็กซิโกนะคะในมุมมองนะชีวิตของเขาอยู่ด้วยกันเก้าปี เนาะ สามเกือบสี่ปีอดทนทั้งเรียนหนังสือทั้งทำงานนะคะเนาะแล้วก็ดูแลแม่ย่ากับสภาพหมาในบ้านนะคะความอดความทนกว่าจะพังแต่ทีเนี้ยมันเป็นเรื่องของเรื่องหนึ่งยี่สิบห้านาที นะคะยี่สิบห้านาทีในสี่ปีมันไม่ใช่ได้ทั้งหมดแต่ความเข้าใจมันก็เป็นล็อกๆที่เราหยิบยกมาพูดคุยกันฟังนะคะเนาะก็เข้าใจแหละว่านี่คือโลกออนไลน์เข้าใจแหละคนที่จะสรุปคือสรุปเร็วในมุมที่ตัวเองอยากให้เป็นนะคะเนาะในมุมที่ตัวเองคิดเห็นก็ถูกต้องก็ไม่ได้ว่านะคะแต่มุมหนึ่งคือ อ่าใครล่ะนะยายจ๋าเป็นคนทำช่องเนาะช่อง YouTube เป็นช่องยายจ๋ายายจ๋าขอบคุณทุกเรื่องราวที่ตัดต่อหรือว่าเล่าในช่วงชีวิตหนักๆมาสู่กันฟังแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโดยรวม ความเผินๆของแต่ละคนคือปัญหาครอบครัวปัญหาเงินเงินทองทองปัญหาต้องสู้ชีวิตปัญหาเข้มแข็งในต่างแดนนะคะเราก็คิดว่าการได้มาให้เนาะในมุมนะยายจ๋าก็ขอบคุณยายจ๋าบอกทุกคนเลยตั้งแต่แรกว่าถ้าเจอแบบนี้จะว่ายังไงเออไม่เป็นไรพี่เข้าใจเพราะเรามาเปิดเผยเราต้องยอมรับแต่ทีนี้พอถ้าเจอจริงๆเยอะๆเยอะๆมันก็เครียดยายจ๋าก็เลยมีความรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของช่องอืมเราเอาเรื่องราวของเพื่อนพี่เราก็ควรปกป้องถูกไหมอืมข้อควรระมัดระวังและระมัดระวังกับคำพูดของตัวเองที่เล่าเรื่องของคนอื่นนะคะถึงแม้จะได้รับอนุญาตก็ตามพี่น้องขามันอยู่ในขอบเขต เนาะ อืมมันอยู่ในขอบเขตนะคะ อ่าน้องอยู่ด้วยกันมาเป็นเมียฝรั่ง อ่าชีวิต ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ถ่ายวิดีโอยายหรือว่ากลับไปเมืองไทยถ่ายวิดีโอยายถ้ายายจ๋าอยู่เมืองไทยยายจ๋าก็อยากลงทุกช็อตนะการที่ห้ามพ่อแม่ไม่ฟังแล้วทำงานงอกงอกงอกอ่ะ เออคือความสุขของคนแก่ที่ห้ามไม่ได้แต่ในมุมมองเรานะคะการพูดคุยกับหลายๆคนเนี่ยอืมคนที่บ้านเหมือนพระอาจารย์หรือหลายๆท่านเขาบอกเลยว่าปล่อยให้แกทำไปหนึ่งแกไม่ซีเรียสสองไม่ต้องไปคุกคีห่วงเรื่องลูกเต้านะคะสามแกก็ได้ออกกำลังกายแล้วก็เป็นความสุขของแกนั่นคือคนมองในมุมที่เขาเข้าใจแต่ถ้าคนที่เข้ามาเห็นปั๊บมุมที่ติทันทีว่าเป็นเมียฝรั่งยังให้พ่อให้แม่ลำบาก เฮ็ดงานงอกงอกบ่เคยปาไปเที่ยวใดเสื้อผ้ากระใส่เก่าๆโอ้ยคนไปถางป่าขุดดินปลูกผักเนาะในสวน สิให้ใส่กระโปรงงามๆบ่ <laughs> ถามจริงทุกคนนะคะแม่ๆเนี่ยเสื้อผ้าดีๆเนี่ยมีหมดแหละคนแก่จะใส่ไหมนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ต้องดูภาระสถานการณ์ ยามเที่ยวนะยามเข้าสวนไอ้เรื่องเข้าสวนไอ้เรื่องปลูกผักเนี่ยขนาดยายจ๋านะ เอออยู่เมืองไทยเล็กๆเราบอกว่าเหนื่อยเบื่อนะสิ่งเหล่านี้เราอยากหนีหนีความลำบากสมัยนู้นใช่ไหมอยากเข้าเมืองอืมอยากมาทำงานโรงงานแต่บอกเลยหาได้ว่าลากเลือดนะ <laughs> แข่งกับเงินแข่งกับงานนะมันก็สนุกไปอีกอย่างหนึ่งอ่าการกลับย้อนกลับไปเมืองบ้าน ชีวิตเงินไม่พออยู่ไม่ได้นะฮะความดิ้นรนมันก็ต้องสู้กันไปอีกขั้นตอนหนึ่งเนาะพอมาอยู่เมืองนอกเป้าหมายคือโหเห็นงานเห็นเงินนะฮะช่วยเหลือครอบครัว ให้พี่ให้น้องนะแต่ก็ยังมีคำเปรียบเทียบหลายอย่างว่าโอ้คนอื่นเขาซื้อนั่นซื้อนี่ให้พี่ให้น้องแจกยายจ๋าทำไม่ได้มันก็มีคำเหล่านี้เข้ามาแต่ก็เพียงแค่เรามาเล่าแต่ถ้าจะให้พูดทุกตอนจริงๆบอกเลยว่า โหนะเรื่องของคนคนนึงเนี่ยหนึ่งปีก็ไม่หมด อ่าแล้วเราจะมีเวลาไหมที่จะมานั่งพี่เขาจะมีเวลาไหมที่จะมานั่งเล่าขยายนะคะและอีกหลายๆข้อมูลเนาะว่าบางคนนะคะจะบอกว่า น้ำเยอะจังไอ้จ๋าเอาสั้นๆแต่ไอ้สั้นๆเนื้อเนื้อเนี่ยเน้นๆเนี่ย <laughs> มันเกิดให้ปัญหา <laughs> มันเกิดให้ดราม่าเออนะอ่าขยายความไม่หมดเงี้ยอ่ามันเป็นข้อสงสัยแต่ถ้าสงสัยแล้วถามอย่างน่ารักก็ถือว่าโอเคนะ <laughs> เออเราก็จะได้มีคอนเทนต์ต่อ อ่านะอืมนะ <laughs> ช่วยกันต่อคอนเทนต์ช่วยกันถามต่อนะคะถ้าเป็นวิดีโอเพื่อนๆพี่ๆที่ยายจ๋ามาทำเหมือนน้องรุ้งเนี่ยตอนนี้นะคะก็คือเป็นวิดีโอที่หญิงแกร่งในเมืองไทยเอ่อในเบลเยียมของเราเป็นตัวอย่างเป็นพลังบวกที่ยายจ๋าเคยเอามาผลักดันพูดคุยกับเพื่อนๆหลายๆคนที่บอกว่าชีวิตตัวเองแย่นะคะถ้าให้ยายจ๋าไปม้วนอืมหรือสัมภาษณ์หรือพูดคุยตัวเนี้ยสภาพน้องก็ไม่ไหวแล้วถูกไหมไม่ไหวแล้วก็ไม่รู้จะยังไงยายจ๋าก็หวังว่าจะมีโอกาสนะคะเหมือนน้องภาพเนาะเดี๋ยวก็กลับสวีเดนละอ่าน้องภาพก็บอกว่าถ้ามีเวลายายจ๋าก็ขอแนะนำให้สามพี่น้องเนี่ย พูดคุยชีวิตในต่างแดนการเริ่มต้น ปลูกผักเนาะอ่าเริ่มต้นธุรกิจเนี้ยเพราะอะไรยังไงแล้วก็อยากจะไปสัมภาษณ์แล้วก็เลยให้น้องทำวิดีโอของน้องแล้วลงลงที่ใน เฟซบุ๊กของน้องเราก็เอามาแชร์ได้นะคะมาแชร์ร่วมด้วยช่วยกันอยากเห็นพลัง นักสู้ความฝันนะงานที่รักมันออกมาได้อย่างมีความสุขถึงแม้ร่างกายจะเจ็บป่วยนะคะพี่ๆหลายๆคนน่ารักมากๆอันในเคสนี้นะคะขอบคุณขอบคุณเนาะที่เข้ามาเป็นพลังกำลังใจนะคะขอให้มีแต่คอมเมนต์ดีๆเนาะเราไม่รู้ชีวิตจะยื้อย่างไปขนาดไหนแล้วคำหนึ่งบอกว่า อืมนะแล้วขอฝากนะคะเรื่องนี้ขอฝากเน้นๆนะอ่าเราไม่ได้มาทำวิดีโอเพื่อ จะ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะบริจาคเราเชิญชวนให้พี่ๆน้องๆไปช่วยกัน ซื้อ ผักซื้อต้นมะกรูดในสวนนะราคาถูกที่ลดแลกแจกแถมเพื่อที่จะเคลียร์สวนให้โล่งนะคะพี่น้องคะ น้องไม่มีคำพูดใด ใดที่จะขอความช่วยเหลือจากใครๆนะคะตัวยายจ๋าเองนะที่คุยกับ เอฟ ซี ก็คือผลักดันให้ไปร่วมด้วยช่วยกันเพื่อเคลียร์สวนดีกว่า ปล่อยให้ผักตายทิ้งเพราะหัวใจคนก็เศร้าหมองเราร่วมด้วยช่วยกันด้วยพลังนี้มีคนถามมาว่า เนี่ย เปิดรับนั่นนี่ไหม ยายจ๋าไม่ขอรับตรงนี้และก็ไม่ทำนะคะเนาะไม่ขอรับตรงนี้บอกตรงๆเลยระวังโดนหลอกนะนั่นนี่ขอบคุณค่ะที่คอยคอมเมนต์และคอยเตือนนะคะขอบคุณมากๆนะยายจ๋าหยิบยกน้องมาเพราะอยากส่งพลังบวกหญิงแกร่งที่เรารู้สึกบางครั้งน้อยใจเสียใจกับโชคชะตาตัวเองนะคะไม่ได้หนักเลยเหมือนเขาเนี่ยที่ไม่ได้หนักเลยเหมือนเขาเนี่ยนะคะอืมให้ย้อนปลุกพลังให้กับตัวเองนะคะเรื่องที่เอามาเล่าบ้านยายจ๋าถึงแม้จะเป็นเรื่องดราม่าเรื่องชีวิตที่เศร้าไม่สมหวังแต่ จงหาจุด ก้าวข้ามและสู้ชีวิตของเขาแต่ละคนและแก้ปัญหานะคะตัดปัญหานั้นได้ยังไงนี่นะคะคือข้อนำเสนอในบ้านของยายจ๋าเนาะ สิ่งที่ได้อืม ในแนวคิด ในการปฏิบัติชีวิตนะคะประจำ ของเราเพื่อป้องกัน ไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งสิ้นที่เล่าและเอ่ยกล่าวขึ้นมาเนาะช่วยเหลือกันเป็นพลังกำลังใจให้กับคนที่ท้อนะคะเราไม่ได้มาหาผลประโยชน์กับ เพื่อนๆพี่ๆนะคะอ่าโอเคขอบคุณก็คือการที่ทำ YouTube ทุกคนบอกอย่าบอกว่าหาไม่หาผลประโยชน์เพราะเธอก็ได้เงินจาก YouTube ใช่ฉันก็ได้เงินกับ YouTube ได้เท่าที่พี่น้องแรงสนับสนุนนะคะแรงชมแรงดูนะคะแรงเหวี่ยงแรงแชร์อันเนี้ยขอบคุณขอบคุณจริงๆนะคะและทุกคนก็พร้อมที่จะมาฝากเรื่องราวเนาะฝากเรื่องราวแต่จะให้มานั่งอธิบายจนละเอียดทุกคนไม่มีเวลามานั่งฟังคนคนหนึ่งชนิดที่ว่า สิบปี เนาะ เนาะ นี่แหละค่ะขอฝากนะคะพี่น้องขาน้องช่องหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยหนูไปเมืองไทยขึ้นมาเอาแม่ไปนั่งอาหารเนาะคนแก่อยู่เมืองไทยแต่งตัวสวย แล้วร้อนนะอันนี้ย้อนถึงยายเลยแต่งตัวสวยแล้วร้อนแกเป็นลมทีนี้วันหลังมายายไม่ต้องคิดมากอืมเสื้อกระแหล่งกางเกงผ้าถุงอะไรก็ได้ที่คนแก่สบายๆเนาะอ่ะก็จะมีเสื้อคลุมหน่อยร้อนแต่ถ้า ร้อนแล้วก็ถอดนะและนี่ย้อนกลับมาหาแม่ยายจ๋าเลยนะ อ่าสองอาทิตย์ที่แล้วเราเอ่อที่ประมาณสิบวันกว่าๆแม่ยายจ๋าไม่สบายไปโรงพยาบาลแล้วน้องก็ถ่ายรูปมาให้หลานพาไปนะคะแต่งตัวโอ้โห กระชับเลย เกงแบบอย่างดีเสื้อแบบชุดทีนี้ร้อนเหงื่อแตกหน้าซุยหัวซุยนะหัวซุยเข้าใจว่าหัวซุยอ่ะนะร้อนอ่ะเปียกอ่า เราก็บอกแม่จะไปไหนน่ะ อ่าไม่ต้องห่วงเรื่องเสื้อผ้าเอาความสบายยายจ๋าไปเมืองไทยปีที่แล้วไปกับแม่เที่ยวพิษณุโลกนั่นนี่ยายจ๋าจะเตรียมเสื้อผ้าให้แม่เลยมากระแหล่งกางเกงกางเกงไอ้ผ้าถุงน่ะสบายยายจ๋ายังไฉเลยนะอืมแล้วหิ้วคนแก่เข้าร้านยายจ๋าก็ทำวิดีโอเนาะปีที่แล้วก็มีคนมองทีนี้คนแก่ก็เอ้ยเอาข้าวเหนียวมานั่นนี่ภาษาบ้านนอกเขาเนาะแต่เพิ่นก็บ่ได้ว่าร้านค้าพิษณุโลกน่ารักแบบนี้เลยก๋วยเตี๋ยวอร่อยแต่สายตาคนมองเขาจะมองว่าผู้เฒ่านั่นนี่นะคะแต่สุดละสุดท้ายแล้วเขาก็ยิ้มธรรมชาติคนแก่รุ่นเก่าเจ็ดสิบกว่าจะมาฟิตแต่งตัวสวยแล้วอึดอัดสั่งตามเซฟเมียฝรั่งอะตะตะกร้าหมากก็ต้องเป็นหลุยอย่างนั้นเหรอทุกคนถึงจะได้ชุมเชยนะคะพี่น้องขาอืมเอาจริง มันอยู่ที่ความสุขความสบายใจแต่มันก็ยายจ๋าไม่ได้เก็บตรงนั้นมาเป็น เขาเรียกอะไรอะประเด็นให้กับตัวเองรู้สึกแย่นะคะสิ่งเหล่านี้ยายจ๋าเอามาหยิบยกเพราะหยิบยกมาพูดวันนี้เพราะว่ามาเปรียบเทียบหลายๆวิดีโอกับแนวคิดและก็คอมเมนต์และคิดต่างที่เข้ามาแล้วก็มาได้คุยกับน้องอีกช่องหนึ่งด้วยว่าเกิดปัญหาตอนนี้เลยนะคะอ่านะเกิดปัญหาในคอมเมนต์ สบายแต่ตัวมีผัวฝรั่งผู้เฒ่าหน้าเศร้า เออน่าสงสารนะ อะไรนะคุณ อืม ดูวิดีโอภาพแวบอย่าเพิ่งตัดสินเจ้าของเรื่อง นะ อืมคำว่าโง่เองที่ช่วยเหลือครอบครัวจนหมดตัวนะคำนี้เขาก็รู้ตัวแหละว่าเขาโง่นะคะไม่ต้องตอกย้ำเรามาเพื่อให้พลังนะถามว่าวันนี้เขาโง่แต่วันนี้เขาเป็นอิสระแล้วนะ อิสระของชีวิตก็คือปลดปล่อยทุกคนปลดปล่อยปัญหาปล่อยวางได้แล้วคนที่มาเล่าเรื่องเก่านะคะเนาะประสบการณ์ที่มาเล่าหนักๆกับยายจ๋าเนี่ยคือทุกชีวิตผ่านมาแม้กระทั่ง สะใภ้เม็กซิโกวันนี้อยู่กันมาเก้าปีจะสิบปีนะคะนั่นคือเริ่มต้น ที่คิดว่าจะปรับเข้าหากันได้แต่ไม่ได้ก็ต้องแยกย้ายกันมาแต่สุดท้ายนะบอกเลยว่าฝรั่งทุกคนเนี่ยถ้าได้มีเมียไทยเนี่ยคุณโชคดีนะแม่ย่าพ่อปู่ ถึงจะแวดแวดทะเลาะกันสุดท้ายลูกสะใภ้ไทยจะดูแลกว่าลูกฝรั่งนะฮะ เอาง่ายๆบ้านยายจ๋าเนี่ยแม้กระทั่งลูกเขานะแต่ว่ามาครั้งนึงคุณค่าอย่าลืมว่าเราคนอื่นยังไงก็เป็นคนอื่นอันนี้แรกๆยายจ๋าน้อยใจเดี๋ยวนี้เริ่มชินละแข็งขึ้นแกร่งขึ้นกับสิ่งที่เจอสิ่งที่เกิดเหมือนวันเนี้ยน้องสาวมานะคะเขาไปเที่ยวมาน้องคนเล็กกลับมาจากไปเที่ยวฮอลลีวูดตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วเพิ่งจะแวะเข้ามาวันนี้แต่น้องคนรองเขาก็มาบ่อยนะคะอาการของเขาจะเป็น power มากเลยนะคะ power ก็คือ show off ตอนเนี้ยเออลูกฉันมานะลูกฉันอยู่นะอ่าแต่ลูกฉันพาไปไหนมานะรอกินข้าวกับเธออยู่นะฉันอยากกินสปาเกตตี้ภาษานยายจ๋าบอกสามี อ้าวแล้วมันต้มเขาละเมื่อกลางวันเขากินร้อนเวลาเดียวอ่าหมายความเขาออเดอร์แล้วอยู่วันนี้เย็นนี้พ่อจะกินสปาเกตตี้เราก็พูดอะนะอ่าถึงทะเลาะถึงเถียงนะคะแต่เราก็ทำ เรายังมีข้อระวังและอบอ้อมอารีคำว่าไทย นะคะนะจริงๆเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้คุณอาจจะโชคดีเจอแม่ย่าดีนั่นนี่คุณอาจจะเก่งแข็งนะคะไม่มีคำโต้ตอบเลยจนชนะใจนะคะคุณทำได้ก็ถือว่า คนละเคสให้คิดอย่างนั้นนะให้คนละวาสนานะคะหรือว่าแม่ย่าของท่านอาจจะไม่ได้แรงจนเกินไปตรงนั้นด้วยเนาะ การทำวิดีโออืมนะ การทำวิดีโอของคนคนหนึ่งจะทำอธิบายทั้งชีวิตหรือละเอียดทั้งหมด ยายจ๋ายังทำไม่ได้นะคะเนาะแล้วก็เจ้าของเรื่องก็จับเฉพาะเจาะเพื่อที่จะให้สั้นกระชับ ในสิ่งที่บางคนต้องการนะแต่บางคนก็อยากได้เนื้อที่ละเอียดเนาะอันนี้ยายจ๋าจะพยายามตัดตอนถ้ามีโอกาสพูดคุยกับเรื่องราวทุกคนก็จะพยายามนะคะจะตัดตอนให้เป็นเรื่องราวให้ละเอียดขึ้นเนาะก็เรียนรู้กันไปเนาะยายจ๋าก็ผิดตกยังไงก็ขออภัยเพราะว่าก็ช่องใหม่เช่นกันเนาะไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะอย่าตัดสินใจ ชีวิตคนคนหนึ่งเพียงแค่วิดีโอแค่สิบห้านาทีพี่น้อง รอฟังตอนต่อไปอยากรู้อะไรถามเข้ามาเน้นๆแต่ละเคสนั่นแหละดีจะได้มี คอนเทนต์ให้ยายจ๋าได้ทำนะคะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ